ไปใส่ไป
ไป ดู
ไปดูจระเข้
ให้ขี่รถมาอีกกระปูตรงนี้แหละ
เนื้ออีกระปูอะสิวะ
กับ กับต้นข้าวกับอากาศ แม่ตูนต้องไปขี่จักรยานอากาศเป็นแล้ว
ไปมานี่น้องไปพาทุกคนไปสับหน่อไม้
แม่ แม่
ไปเบิ่งน้ำซี่น้ำพี่น้อง
แม่ แม่แม่ แม่
น้ำซี่ครับ
ไปขี่จักรยานต้นข้าวเป็นแล้ว
อืม
ไปขี่ไปแล้วไปนั่งเบาะได้แล้ว
ไป ลงทุ่ง นี่มันทุ่งหน้าคุณนะหญ้าหลายๆคุณพูน ต้องกกม่วงฟังคุณ นั่นละหมอมีเถียงหน้าหน่อยนั่นละให้หน้าหญ้าเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ไป นี่ก็คือทุ่งนา บรรยากาศบ้านๆ ไปพาพี่น้องไปซับหน่อไม้ไปเบิ่งน้ำซี่น้ำพี่น้องไป ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปพี่น้อง หมดแล้ว หน่อไม้ ตั้งหนาเธอเลอเลยล่ะนะ
ถ้าตัวอย่างเอาอันนั้นวงกลมมา
โอ้ถุงนี่ก็เปียกตัวนี้ จัดการ
อ๋อนี่มันเป็นวงกลมอ่ะ
โอ้ยติดโปกไว้ สักนอ สองนอ
ก็
โอ้แต่ใครเอามีดใหญ่มานำเนาะ
วงกลมลูกอันนี้
ตัดงาม จะเอาไปไว้ตะแกงกะทิมื้อแรง
โอ้ที่ว่าจะมาแก้ว ว้าว
ไปต้มไว้
No the best go
จะกินตลอดด้วยนอนนี่
ส้มบ่
เอ้ยนี่พี่น้องเห็นบ่
ว้า ว
งามบ่ งามเนาะ อ่อนอ่อนอ่อน อันนั้นก็ขึ้นสูงหมดละอันนี้ก็สูงละ สามนอ สี่นอขึ้นสูงหมดละ นี่ ข้างในมีบ่ บ่มี
อันนี้ลูกกลมๆ
มีอยู่สอง อันนั้นซับไปแล้ว ปกไว้อีกมันแตกมาใหม่ คลุม ไว้ที่เดิม
ส่วน
ไป
นอน
เอ้ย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 
ข้างทาง
ใส่อะโอ้ยขึ้นยาวเลย ไป รุดๆนั่นน่ะกำลังขึ้น อุ้ย นี่ งามงาม ขึ้นหลายหลายแบบนี้ ตัดออก
อยากล้างขา
โอ้ยจะไปล้างนะน้ำมันคัน
อยากไปล้างขาที่ตอนมันติดนะ
โอ้ยขี้ตม
เขาไปล่างโน่น
นี่บ่ ถ้ามีดใหญ่มาก หกว่ะ
อืม อืมชอบขี้ต้ม
ก็ไปเหยียบทำไมล่ะ
อืมอยากล้าง
ล้างจะไปล้างน้ำคลองไป เดี๋ยวเขาไปลงล้างน้ำคลอง
ไม่ไม่มี
น้ำในทุ่งนามีแต่ปุ๋ย
อืม
อันนี้ก็เป็นกระดาน
อืม อืม
ตอบ
อืม
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
จะไปล้าง
มาจ้ะ ต้องปอกไปให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง จงบ่ได้เอาขยะมาถิ่มอีก ออกไปถ่ายอยู่ข้างนอก ที่ปอกนะคะเอามีด หั่นไปเลย สี่แกะ ปวดเดียว รู้เรื่อง ก็ต้องไปแกะทีละอัน ฝานแกะๆออก จบ สำนี ตัดหัว แรกนี่ว่าสิแกงกะทิ ทิหน่อไม้กินกับข้าวเจ้า เราจะกินเคียน ต้ม ต้มใบ งามเนาะพี่น้องอ่อนอ่อน นอนี่ต้นนี้เนี่ยได้กินตลอดเลย แต่แต่เริ่มฝนตกมาก่อนฝนตกอีก กินบ่เศร้า แล้วก็แกงแล้วก็ กินกับตำบักหุ่ง ซุป ซุป แก ตัดทิ้งเลย เก็บแล้วเราก็ตัดทิ้ง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง น้ำซี น้ำขึ้นบักคักเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นบักอู้น้ำก็ไหลแห้งพร้อม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ไป เดี๋ยวละจ้า เต็มกระคุ นี่ก็พ่อแกงแล้ว สี่หานอไป อันนี้ทุ่งนาจ้ะ ทุ่งนาตัวนี้ประมาณสี่ไร่ ของปู ของปูรถแมคโครกำลังขุด อย่างบุญน่ะ เห็ดสะหรือปั่นคันแท้บ่ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำซี่กันทั้งพูนจ้ะ อันนี้ก็ น้ำคลอง สูบจากน้ำซี่มาใส่นี่ มาใส่หม่องนี่แล้วเขาก็สูบจากน้ำตัวนี้ใส่ให้หน้า อยู่ไกลค่ะฟังซี่อยู่ฟังพูนค่ะฟังเสาไฟฟ้าทางพูนเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้ง อันนี้เขาก็เริ่มถอกแล้วพี่น้อง เริ่มตั้งท้องแล้ว เริ่มตั้งท้องแล้วเขียว หว่านปุ๋ยไปแล้วไป ไปพูดเลย
จุดแขนเลย
นี่จ้ะ ทางลง
ทางลง
ทุ่งนา ว่างหันละ
ไหวอ่ะ
เหนื่อยไหม <laughs> ไปนู่นเดินลงไปดูน้ำนู่นไหลเชี่ยวเลยไปดูจระเข้ด้วย
ตรงนี้ขึ้นเยอะนั่น จระเข้มันอยู่ในตรงนี้
ไปดูอัน
ได้ยังอย่างนี้อย่างนี้
ตัวเงินตัวทอง ไปพูดน้ำซี่พี่น้องน้ำไหลแห้งคือยัง
น้ำไหลเต็มเลย
อันนี้ทางเข้าไปในหมู่บ้าน
มันยังมาวูตามนะคุณเขา ว้าว
ปากขุมปูน
โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟู
ตะกุนปู ปูปู
แหล่งน้ำ
ปูหน้าหน้าตา
ห้วยปาก ขุมปูนดิ ขุมปูนขุมปูน ไป
มด
ตัว เงินตัวทองมันมาหากินขยะ ไปไปย่างไปพูด
ไปยังไป
ไปเร็วๆไปไป ไปไปเบิ่งพูดเลย
มันก็ ลงไปไม่ลงจากรองเท้าสี
นี่เลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งนะ
ขึ้นมาลง
เบิ่งกระแสน้ำไหม
ไม่อยากลง
ไหลแล้วก็มาวนอยู่หมองอัน หมองก็สูบน้ำ
เห็ด
มันเป็นว่างเลย
แม่เห็ด
ไหนเห็ด
นั่น
โอ้ยเห็ดขอน
ตรงนี้มันกอง
เห็ด เชือกอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นว่างน้ำว่างวน
พูนพี่น้อง ไปหอดสะพานบานซิโลนพุ่นละ เบิ่งนะน้ำขึ้นคัก
ทำขึ้นเหม็นใช่ปะ
อันนี้ ฝนมันตก โอ้ย
ดอกไม้มันลอย เลย
ขึ้นอย่างแรง
เลย
เดี๋ยวจักน้อยมันก็สิ
เลย
ไฟฟ้า
ขึ้น
ตามมากระเจ
ระโยงระยะ
ขึ้นไปว่าแม่นสิขึ้นฮอดพูนอยู่บ่
มามา
ฮอดหน้าอยู่บ่
ก็นั่นไงไฟฟ้า
หรือฮอดถนน นั่นละฮอดเสาไฟฟ้า
ไหน
ขนาดนั้นนั่นก็ขึ้นที่นะ
นั่นที่มีห้อย ฮอดมีห้อย
ฝนตกหลายๆ
ห้อยระดับน้ำ ก็มันขึ้นคักๆแต่นี่มันยังบ่ทันปานใดเด้นี่
จะ
แต่นี่ก็ยังว่าหลายอยู่เด้นี่
จะจะ กงกงกง
มาหลายๆเขานี่ก็เรียบร้อย บ่เหลือ
ก็สูบน้ำต้นตะกี้เขาอยู่พี่มันลง
เอาก็ลอยมาพี่เนาะเขาก็เอาเสือกมัดไว้เพิ่นบ่ล่ะ คันบ่มัดบ่ลอยไปแล้ว
คนมันจะพักตบ พักตบชวานั่นนั่น
โหผักตบเป็นทางไปละไหลไปละไปพุ่นวืด
นั่นนั่นเสียง
เอ้ยเบิ่งในโทรศัพท์นี่ว่าละไหลซ่าได้นี่อันอีหลีนี่
กลัวฮะ
ไหลไวคือหยังนี่ มาหน่อยขี้ข้อ
มึงเหรอ
อย่างนี้สะดุ้ง
เพชรสะดุ้ง
เหยียบสายไฟเลย
ตักปลา
ลูกก็ไม่อยากใส่รองเท้าว่ะ
ดี
นี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวก็ขึ้นไปแล้วถ่าย
ติดน้ำซี น้ำชี น้ำไหลเชี่ยวพุ่นนะเว้ยพักตกไปแล้วลอยไปแล้ว
น้ำชีไม่ไหลกลับเลย
เฮ้ย เปิดหน่อย
บื ด
น้ำชีไม่ไหลกลับ
เว้ย เปิดตรงนั้นหน่อย
พักตกไหลเป็นสายไปเห็นมันนะ
เห็นไหมเห็นไหม
อะไร
กลับกลับ เอ
ก็รองเท้ามันหลุดเองดิ โอ้
นะคะหอดบ้านแล้ว สับหน่อไม้ค่ะพี่น้อง สิไปต้ม ต้มไปแกงกะทิยามมื้อแลง ยังอีกสองหน่อนี่ตุนก็สิฝานใหญ่ๆเอาไว้กินกับ น้ำพริกกะปิ ตัวนี้ก็เอาไว้แกงกะทิ แกงกะทิ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้อง ฝนตกกะเบิ่งแหน่หญ้าขึ้นเต็ม บักนาวกำลังแตกยอด เพิ่นกำลัง ขุดแปลงผัก สิปลูกผักบุ้ง ทางนั้น แช่แช่ไว้แล้ว มื้ออื่นพุ่นละจั่งสิได้ปลูก ไปโอเคจ้า ไปละจ้า